รีวิวแมน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิว DX Megauruoder and Necrom Ghost Eyecon นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเซตเซตที่จะเล่นกับอันนี้นะฮะ เป็นอ่า DX Grim and Sanso and Himiko Ghost Eyecon ให้ดูนี่ก่อน เอ้ ทัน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  ดูแพ็กเกจของอันนี้ อันนี้ด้านหน้ากล่อง ด้านบนก็ นี่เป็นซันโซกับกริม อันนี้เขาบอกว่าเอามาเล่นกับเข็มขัด Ghost ก็ได้ นะครับด้านข้างนี้ไลโคมยืนเท่ พี่แมนชอบตัวนี้พี่แมนว่ามันเท่ดีนะฮะถึงตอนหลังมันจะเป็นกระสอบทรายก็ตามทีแต่มันก็ ก็เท่ดีอะเฮ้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  อ่ะ นี่ด้านหลังวิธีเล่นปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บ ทำให้ตายปั๊บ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 เล่นกับอย่างนี้ปั๊บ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 เล่นกับอย่างนี้ปั๊บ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 เอามาเล่นกับพวกนี้ปั๊บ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 อันนี้ด้านข้างแปลงร่างได้อีกสองร่าง ด้านล่างล่ะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะมีกริม ซันโซ ฮิมิโกะนะฮิมิโกะนี่ของ Ghost อ่าสองอันนี้ของ เนโครม จริงๆทำมาใช้แค่สองอันนี้แหละนี่ขายแยกก็ได้ป่ะกลัวขายไม่ได้เหรอทำไมต้องมารวมแพ็คกันด้วยไม่เข้าใจเลยจริงๆไม่ได้อยากได้ฮิมิโกะเลยเนี่ยอืมแจกเลยดีไหมแจกเลยดีไหมอยากได้แค่สองอันเนี้ย อืมจริงๆเลย แกะมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็น Necrom Icon นะครับนะครับ ให้ดูใกล้ๆ สวยสวยเป็นสีเขียวแบบเขียวสะท้อนแสงเขียวมรกต เขียวอ่อนๆแต่ตรงนี้เป็นเขียวแก่ๆ จะมีที่คั่นฐานอยู่เพราะว่าอันนี้เขาจะมีเสียงในตัว เสียงก็จะออกมาตรงนี้นี่ลำโพงตรงนี้นะครับ นี่ในด้านหลัง ไอ้ด้านล่าง นี่ด้านบน จะเป็นเหมือนตัว T นะฮะนี่ตัว T นี่นะตัว T จะไม่เหมือนของ Ghost Icon อันนี้ก็จะแบนกว่า อืมกดแล้วจะมีเสียงแต่ว่าเราคั่นฐานอยู่เราเอาเอาที่คั่นฐานออกปึ๊บ กดหนึ่งที่ Standby ที่ที่สอง Loading ที่ที่สาม Destroy ทำลายอืม ทีที่สี่ก็วกมาทีที่หนึ่งเหมือนเดิมนะฮะเขาจะมีเสียงสามเสียงแค่นั้นอันนี้คือลูกเล่นของตัว Necrom Icon นะฮะ อันนี้เก็บไว้ให้ดีอย่าให้หายเดี๋ยวจะไม่มีที่คั่นฐาน เป็นของเล่นของเล่นที่แบบอยากรีวิวนานมากแล้วตั้งแต่แบบเนโครมมาใหม่ๆเงี้ยเราก็รอของเข้าไทยเข้าไทยได้แป๊บเดียวหมดแล้ว แบบว่าเข้ามาน้อยมากแล้วรอล็อตหน้าเนี่ยยังไม่มาเลยจนเนี่ยพี่รีวิวแมนต้องสั่งจากญี่ปุ่นอ่ะเออล็อตหน้าก็เพิ่งมารู้สึกเพิ่งมาไม่นานนี้แต่พี่รีวิวแมนสั่งมาจากญี่ปุ่นได้ก่อนสักพักหนึ่งนะฮะ อ่านี่ สั่งมาพร้อมกันสองอันน่ะแล้วก็ให้ทีเจโตเขาอันหนึ่ง นี่ก็ บิดขึ้นมาเพื่อใช้ในการแปลงร่าง เห็นไหมพอเรากดปุ๊บตรงนี้ก็จะนูนเข้ามามันเป็นกลไกเวลาเรายัดไอคอนเข้าไปปุ๊บเขาจะกดปุ่มด้านข้างก็เหมือนกับการมากดปุ่มด้านข้างไอคอนอันนี้ ใส่ถ่านตรงนี้ สาม เอ สองก้อน สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ดันขึ้น ตรงนี้ เป็นเอาไว้หยอดตา ปึ้งหยอดตาลูกตาตรงนี้เล็งเป้า นะฮะโอเค อ่ะแล้วก็ เหมือนเดิมนะรีวิวมา The Movie สิ้นเดือนนี้เราก็จะ ยุติโครงการและถ้าเกิดว่าเป้าหมายไม่ถึงยอดในขั้นแรก ก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกไม่เป็นไรไม่ซีเรียสครับเข้าใจในเรื่องของเอ่อหลายๆอย่าง ตัวพี่แมนเองก็อาจจะยังไม่พร้อมด้วยแล้วก็ ตัวอ่ารีวิวอ่า The Movie มันก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนที่จะดูเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวระหว่างนี้พี่แมนก็ทำ หนึ่งจุดห้า ไปเรื่อยๆแล้วก็ รอวันที่จะทำซีซั่นสองถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำ นะระหว่างนี้ก็จะทำงานให้มันดีขึ้นไม่แน่อนาคตอาจจะไปเสนอบริษัท ใหญ่ๆได้มีทุนสร้างทำเป็นฮีโร่ของคนไทย เลยก็ได้ นะ อะไรประมาณนี้เพราะงั้นถ้า The Movie ไม่ได้ทำจริงๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ทำก็ดีประมาณนั้นนะครับอืมอันนี้สายรัดข้อมือ อ่ะมาดูวิธีประกอบสายรัดข้อมือ ดูอย่างนี้นี่เขาจะมีเลข ของแต่ละสายอย่างอันเนี้ยสายสอง เรียกมันรถเมล์เลยสายสองอ่าสายหนึ่งอ่านะ วิธีการอ่าเราตั้งตัว Megauruoder อย่างนี้ Order อย่างนี้นะแล้วก็สายสองเนี่ยเอาไว้ข้างบนนะครับ อืม ดันเข้าไปหน่อย จิ๊บอ่ะนี่ได้แล้ว เราเราเลขเราเลขเลขออกมานะสายหนึ่งก็เข้าข้างล่าง ขั้นต่อมาเราก็ดึงดึงเข้าไปอีก อึ๊บไปเอาไว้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 เลยเลยอย่าดึงแรงอ่ะประมาณนี้ให้มัน อ่ะให้มันเป็นประมาณนี้นะฮะนี่อย่างนี้ ทีนี้มันก็จะกันไม่ให้สายมันหลุดออกไปแล้วถ้าถ้าไม่ดึงแรงๆก็จะไม่หลุดนะฮะมาดูตัวนี้กันบ้างนะฮะมาเริ่มเล่นกันดีกว่าก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เขาจะมีสามเสียงใช่ไหมได้แก่ Standby Loading Destroy ทำลายทำลายล้างอะไรประมาณนี้อ่ะ ตอนที่เราเริ่มเล่นเราต้องกดให้เข้าไปเสียง Standby แปลว่าเตรียมพร้อมก่อนนะครับ พร้อมแล้วอันนี้เปิดเครื่องหรือยังอ่ะต้องดูดันดันขึ้นบนอย่างนี้ พร้อมแล้วยัดเข้าลงไป นี่นะ Yes sir รับทราบนะนะเราก็หมุนเขา ปึ๊บให้ตั้งขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้น เราก็กดตรงนี้ ต้องกดให้สุดนะอย่ากดแค่นิดเดียวกดให้สุด ถ้ากดไม่สุดเนี่ยอันนี้จะเสียงเสียงไอคอนจะดังแต่ว่าเสียงตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่ดัง เป็นอย่างนี้ ถ้าเราพร้อมที่จะแปลงร่างแล้วเราก็กดให้เขาหยอดลูกตาทีหนึ่ง ลูกเล่นต่อมาก็คือกด อันนี้อีกทีหนึ่ง มันจะร้อง destroy แปลว่าทำลายทำลายล้างมันก็คือเหมือนกับการใช้ท่าไม้ตายของเนโครมเขานั่นเองอันนี้ก็จะมีเสียงวืดวืดนะฮะ เราพร้อมที่จะใช้ท่าไม้ตายเราก็กดหยอดตาทีหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าเรากดไม่สุดเนี่ยมันจะเป็นยังไง ดูนะ ถ้าเรากดไม่สุดดูนะ อันนี้ก็จะเป็นเสียง loading เสียงตรงนี้ไม่เปลี่ยนเห็นปะปกติปุ๊บมันต้องเปลี่ยน ก็จะกดตรงนี้ไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันยังไม่ได้เข้าคำสั่งในการแปลงร่าง เนี่ยเพราะเรากดไม่สุดไง เนี่ยเสียงตรงนี้ก็จะแค่เปลี่ยนแต่ว่าเสียงในเครื่องนี้มันไม่เปลี่ยนเพราะงั้นเราต้องกดให้สุด เนี่ยกดให้สุดอย่างนี้เสียงตัวนี้ก็จะไอ้นี่ตามด้วย โอเค แล้วถ้าไม่มีไอคอนนะ อ่า อันนี้เป็นเสียง ตอนจะแปลงร่าง เป็น เป็นโกสต์ซะงั้น อ่า เดี๋ยวทีนี้ถึงช่วงของคำแปลกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแปล มาแปล ไม่ใช่มาแปล <laughs> มาแปลให้ฟังนะ จุดแรก คำแปลของจุดแรก เทงกัน เนโครม เมกาโวเดอร์ ฮะ คำท้ายเนี่ยแปลว่าดวงตาชุ่มชื้นนะฮะ ก็แปลว่ายอตา เนโครม ดวงตาชุ่มชื้น ประมาณนี้ นี่คือคำแปล อะไรถ้าไม่ตายล่ะ ได้เทงกันก็ยอตาครั้งใหญ่ คำว่าไดเนี่ย ไดเนี่ยเติมเข้าไปแปลว่าใหญ่ยิ่งใหญ่ อะไรประมาณนั้น เหมือนเวลาเขาเติมในหุ่นยนต์แปลงร่างเงี้ย ไดจูจิน ไดเรนโอ ไดอะไรก็แล้วแต่เติมคำว่าไดไปเป็นเป็นใหญ่หมดเลยอะไรเงี้ยฮะ ไดรีวิวแมน รีวิวแมนใหญ่ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ครับ ต้องขอบคุณคำแปลจากคุณตีหมี่เกี๊ยวมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูอันนี้กันต่อบ้างนะครับ แจกอีกดีไหม เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บไว้พิจารณาก่อน สวยมากเลย อันนี้ยังไม่แกะดีกว่า เผื่อแจก อ่า อันนี้นะครับ ด้านบนครีม สิบสี่ เป็นสีเขียวเข้ม เขียวขี้ม้า นะฮะ แล้วก็มีเนี่ย มีขาวๆเนี่ย มีสะเก็ดสะเก็ดติดอยู่ นี่ ลูกกันขีดเขียน ลูกตาสีเขียว เลขสิบสี่ แล้วก็ตาของครีม อ่ะ ครับ เอามา สิบห้า ซันโซ หรือพระถังซัมจั๋ง อ่า เด็กบางคนงง อ้าว แล้วทำไมเรียกซันโซล่ะครับ คือซันโซเนี่ยเป็นคำเรียกของ อ่า ญี่ปุ่นเขาจะเรียกงี้ ซันโซ นะฮะ อืม เพราะว่าญี่ปุ่นคงไม่เรียกพระถังซัมจั๋ง อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ มันเป็นภาษาไทย <laughs> พระถังซัมจั๋งนะฮะ โอเค อ่า ด้านหลังนะครับ ก็เป็นสีขาวขุ่น แล้วก็มีเม็ด เนี่ย สะเก็ดสะเก็ด อย่างนี้ อ่ะ นี่เป็นตราที่อยู่ข้างหลังร่างในโครมอ่ะ ตัวเป็นจักร เขาเรียกจักรปะ น่าจะจักรอะมั้ง อืม อ่ะประมาณนี้ มาลองเล่นดีกว่าต้องกดให้เป็นเลขก่อนใช่ปะ ตามปกติแล้วอ่ะอย่างนี้ สี่เดี๋ยวเราแกะนี่ก่อน สิบสี่ ไม่มีเสียงเพราะว่าอันนี้ไม่เขา ไอตัวไอคอนมันไม่มีเสียงเหมือนของเนโครม อืม อ่ะใช้ทำให้ตาย อ่ะให้ฟังอีกที นี่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นหน้าครีมแล้วใช่ไหมแล้วก็กด ซันโซบ้าง ดนตรีดนตรีแบบว่าเหมือนหนังจีนโบราณอ่ะเออนึกมันก็ชวนให้นึกถึงไซอิ๋วเลยเนาะประมาณนั้นอ่ะถ้าไม่ตายล่ะ ตัวซันโซเนี่ยพี่รูแมนชอบมากเลยนะ เอ่อหมายถึงตัวที่เขาออกแบบเนี้ยมันต้องมีตือโป๊ยก่ายมีซัวเจ๋งมีหงอคงติดอยู่ในตัวตัวเอ่อธรรมเชีย เออที่มาคลุมอ่ะแล้วมีอยู่ตอนนึงที่เขาใช้ท่าแล้วแบบมีสามตัวนี้ออกมา <laughs> แต่ว่าไม่ได้ออกมาทำอะไรออกมาสร้างเมฆสีขาวขี่พาหนีนั่นเองเรานึกว่าจะออกมาสู้อัญเชิญมาสู้อะไรแหม อุตส่าห์เรียกหงอคงซัวเจ๋งตือโป๊ยก่ายออกมาแล้วเชียร์อ่ะให้ฟังเสียงตอนแปลงร่างอีกทีหนึ่ง ยอดตาพระถังซัมจั๋ง ดวงตาชุ่มชื้น อ่ะสำหรับการรีวิว DX เนโครม Icon แล้วก็ Mega Order คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ริวแมนหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับอ่าแล้วก็ทุกคนอาจจะงง เอ้าทำไมพี่ริวแมนไม่เอา อ่าเนโครมไปเล่นกับโกสบ้างล่ะ อยากรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเอาไว้เทปหน้าดีกว่านะ เพราะว่าถ้ายัดทุกอย่างลูกเล่นทุกอย่างมาลงในในในคลิปนี้คลิปเดียวมันจะยาวมากเลย ก็แบ่งๆเอาไปเทปหน้าบ้างรีวิวแมน หนึ่งจุดห้า ตอนที่หนึ่งฉายไปแล้วนะครับ ยังไงก็ไปดูกันเนาะมีผู้สนับสนุนใจดีทำให้เกิดขึ้นมาได้ด้วยในครั้งนี้ ถ้าใครดูแล้ว ชอบใจหรือว่าเห็นว่าผู้สนับสนุนที่ที่ที่พี่รีวิวแมนโฆษณาให้เนี่ยเขาตรงตามความต้องการของเราก็ไปกดไลค์เพจเขาเวลาซื้อสินค้าเขาก็บอกว่ารู้จักมาจากพี่รีวิวแมนก็ได้นะเท่านี้ก็เป็นการช่วยพี่รีวิวแมนอีกทางหนึ่งแล้วนะครับโอเคอ่ะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้าคลิปถัดไปที่เป็นในส่วนของพวกไอคอนต่างๆเนี่ยอาจจะรีบทำต่อให้เลยห่างจากคลิปนี้แค่ไม่กี่วันอ่าประมาณนั้นอาทิตย์หน้าจะได้เป็นส่วนของ Grateful เขาเพราะว่ามีคนรอ Grateful เขาอยู่เหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย